ไปสองครั้งนะครับ ในอาทิตย์นี้เราเก็บไปสองครั้งแล้วนะครับ นี่ครับ
ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ เข้ามารับชมและอุปการะคุณเป็นอย่างดีตลอดมา สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แค่
ขึ้นมา เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ
ครับ ขอกราบ
สวยงามนะครับ ลูกที่เต็มที่แล้วเราก็เก็บไปนะครับ ก็ยังเยอะ ขึ้นมา เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ
ครับ ขอกราบ
ขึ้นมาอีกนี่ครับ นี่ รุ่นที่สองเขาก็ยัง เป็นลูกเราเก็บ ถึงสองครั้งนะครับ อยู่นะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ก็ ผสมผสานกันนะครับ นี่ครับ นะครับ แปลงนี้เรายังขายไม่หมดนะครับเพื่อนๆ ครับ เรา
ครับเพื่อนๆครับ แต่ท่านผู้ชม วันนี้อาจารย์ชูจะ เข้า
นี่คือมะม่วงโชคอนันต์รุ่นที่สองนะครับ นี่ครับ เราเก็บไปไม่หมดนะครับเพื่อนๆมันก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ รุ่นนี้ จะเป็นแบบนี้นะครับ พื้นที่ของเราตัวนี้ ก็ยังมีลูกเล็กขึ้นมา รุ่นที่สอง
ไปชมมะม่วงโชคอนันต์นะครับรุ่นสุดท้ายนะครับหลังจากการเก็บเกี่ยวไปสองครั้งแล้วในอาทิตย์เดียวนะครับ เดินกัน
ไม่หมดนะครับ เราก็เลือกเอาลูกที่สวยๆลูกที่โตๆนะครับรูปทรง ขึ้นมา เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ
ครับ ขอกราบ
ต้นนี้ก็มีเยอะอยู่นะครับ ไปดูข้างในกันบ้างนะครับ ถึงจะ
ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ เข้ามารับชมและอุปการะคุณเป็นอย่างดีตลอดมา สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แค่
ไปชมมะม่วงโชคอนันต์นะครับรุ่นสุดท้ายนะครับหลังจากการเก็บเกี่ยวไปสองครั้งแล้วในอาทิตย์เดียวนะครับ เดินกันนะครับ แปลงนี้เรายังขายไม่หมดนะครับเพื่อนๆ ครับ เรา
ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ เข้ามารับชมและอุปการะคุณเป็นอย่างดีตลอดมา สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แค่
นะครับ แปลงนี้เรายังขายไม่หมดนะครับเพื่อนๆ ครับ เรา ขึ้นมา เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ
ครับ ขอกราบ
มองเข้าไปข้างในก็ยังมีเยอะอยู่นะครับยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ลูกเล็กรุ่นที่สองก็ยังขึ้นมาอีกนี่ครับ นี่ รุ่นที่สองเขาก็ยัง เป็นลูก ต้นนี้ก็มีเยอะอยู่นะครับ ไปดูข้างในกันบ้างนะครับ ถึงจะคงจะ มีรอบที่สองนะครับ เพราะเราเอาไปวันนั้น เราเก็บผลผลิต ข้างล่างเราก็เก็บมาหมดแล้วนะครับ ผลผลิตโชคอนันต์ เพราะเราเก็บ ภายในอาทิตย์นึง
ครับเพื่อนๆครับ และท่านผู้ชม วันนี้อาจารย์ชูจะ เข้า
เราเก็บ ถึงสองครั้งนะครับ
เข้าไปข้างในเลยมั้งครับผม
เดินเข้าไปใกล้ๆเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นมะม่วงโชคอนันต์ก็เลือกเอาเฉพาะ ลูกที่เต็มที่นะครับ ก็ยังสวยงามนะครับ ลูกที่เต็มที่แล้วเราก็เก็บไปนะครับ ก็ยังเยอะมองเข้าไปข้างในก็ยังมีเยอะอยู่นะครับยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ลูกเล็กรุ่นที่สองก็ยัง ไม่ดกมากแต่ก็ยังมีอยู่นะครับ คงจะ มีรอบที่สองนะครับ เพราะเราเอาไปวันนั้น เราเก็บผลผลิตไม่หมดนะครับ เราก็เลือกเอาลูกที่สวยๆลูกที่โตๆนะครับรูปทรงคงจะ มีรอบที่สองนะครับ เพราะเราเอาไปวันนั้น เราเก็บผลผลิตเราเก็บไปไม่หมดนะครับเพื่อนๆมันก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ รุ่นนี้
นี่นะครับ ครับผมขอบคุณนะครับผม
ขึ้นมาอีก นะครับ เยอะอยู่นะครับ รุ่นสองเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆขึ้นมาอีกนี่ครับ นี่ รุ่นที่สองเขาก็ยัง เป็นลูก จะเป็นแบบนี้นะครับ พื้นที่ของเราตัวนี้ ก็ยังมีลูกเล็กขึ้นมา รุ่นที่สองติดไปสองครั้งนะครับ ในอาทิตย์นี้เราเก็บไปสองครั้งแล้วนะครับ นี่ครับ เราเก็บไปไม่หมดนะครับเพื่อนๆมันก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ รุ่นนี้
ไปชมมะม่วงโชคอนันต์นะครับรุ่นสุดท้ายนะครับหลังจากการเก็บเกี่ยวไปสองครั้งแล้วในอาทิตย์เดียวนะครับ เดินกัน
มองเข้าไปข้างในก็ยังมีเยอะอยู่นะครับยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ลูกเล็กรุ่นที่สองก็ยัง
ครับเพื่อนๆครับ แต่ท่านผู้ชม วันนี้อาจารย์ชูจะ เข้า
ไม่หมดนะครับ เราก็เลือกเอาลูกที่สวยๆลูกที่โตๆนะครับรูปทรง
นี้นะครับ ครับผมขอบคุณนะครับผม นี่นะครับ ครับผมขอบคุณนะครับผม
ขึ้นมา เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ
ครับ ขอกราบ
สวยงามนะครับ ลูกที่เต็มที่แล้วเราก็เก็บไปนะครับ ก็ยังเยอะมองเข้าไปข้างในก็ยังมีเยอะอยู่นะครับยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ลูกเล็กรุ่นที่สองก็ยัง จะเป็นแบบนี้นะครับ พื้นที่ของเราตัวนี้ ก็ยังมีลูกเล็กขึ้นมา รุ่นที่สอง ขึ้นมา เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ
ครับ ขอกราบไปชมมะม่วงโชคอนันต์นะครับรุ่นสุดท้ายนะครับหลังจากการเก็บเกี่ยวไปสองครั้งแล้วในอาทิตย์เดียวนะครับ เดินกัน
นี่คือมะม่วงโชคอนันต์รุ่นที่สองนะครับ นี่ครับ ไม่ดกมากแต่ก็ยังมีอยู่นะครับ ขึ้นมาอีก นะครับ เยอะอยู่นะครับ รุ่นสองเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆข้างล่างเราก็เก็บมาหมดแล้วนะครับ ผลผลิตโชคอนันต์ เพราะเราเก็บ ภายในอาทิตย์นึงมองเข้าไปข้างในก็ยังมีเยอะอยู่นะครับยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ลูกเล็กรุ่นที่สองก็ยังไม่หมดนะครับ เราก็เลือกเอาลูกที่สวยๆลูกที่โตๆนะครับรูปทรงเราเก็บไปไม่หมดนะครับเพื่อนๆมันก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ รุ่นนี้ไม่หมดนะครับ เราก็เลือกเอาลูกที่สวยๆลูกที่โตๆนะครับรูปทรงนะครับ แปลงนี้เรายังขายไม่หมดนะครับเพื่อนๆ ครับ เรา นะครับ แปลงนี้เรายังขายไม่หมดนะครับเพื่อนๆ ครับ เรา ต้นนี้ก็มีเยอะอยู่นะครับ ไปดูข้างในกันบ้างนะครับ ถึงจะเราเก็บ